แฟนวอลเลย์บอลหญิงหมดความอดทน ล้อมรถบัส ไล่โค้ชให้ลาออก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดมากๆสำหรับแฟนๆลูกยางประเทศจีน หลังพ่ายแพ้ไปสองนัดติด มีโอกาสชวดโอลิมปิกที่ปารีส ล่าสุดสื่อจีนได้ตีข่าวแฟนลูกยาง ล้อมรอบรถบัสของทีมวอลเลย์บอลหญิงจีน และตะโกนขับไล่โค้ชไคบิน ให้ออกจากการคุมทีม โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนพ่ายแพ้ไปสองนัดติดต่อกัน ในรอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งไม่ใช่ข่าวดีนักสำหรับทีมหญิงจีนแน่นอน โดยเฉพาะการแพ้คู่ต่อสู้อย่างแคนาดาและเนเธอร์แลนด์ติดต่อกัน โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนเข้าสู่สถานการณ์สิ้นหวัง และมีแนวโน้มจะพลาดโอลิมปิกที่ปารีสอย่างมาก หากพลาด ทีมหญิงจีนจะสร้างสถิติที่น่าอับอายที่สุดในประวัติศาสตร์ ในการแข่งขันกับทีมดัตช์ ทีมจีนมีโอกาสชนะคู่ต่อสู้ได้ดีมากภายใน สี่ เซต ขณะนั้นทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนมีแต้มนำแปดแต้ม ในเกมที่สี่แล้ว และทำสามแต้มติดต่อกัน ทันใดนั้นทีมจีนดูเหมือนจะไม่สามารถเล่นได้อีกต่อไป และถูกฝ่ายตรงข้ามหลอกล่อโดยตรง การสุ่มเปลี่ยนตัวของไคบินในสนามขัดขวางจังหวะการเล่นของสาวจีน และทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก การพ่ายแพ้ต่อทีมดัตช์ในเกมสุดท้ายทำให้แฟนๆผิดหวังมาก ทุกคนบอกว่าไม่เข้าใจเพราะในสายตาของหลายๆคน วอลเลย์บอลสาวจีนชุดนี้มีอิทธิพลและเหนือกว่าคู่ต่อสู้มาก เดิมทีทุกคนคาดหวังว่าสาวจีนควรจะชนะในเกมนี้ แต่ไม่คาดคิดว่าทีมสาวจีนจะแพ้ในที่สุด หลังจากแพ้เกม ไคบินก็ทำให้แฟนๆโกรธมากมาย ในวิดีโอที่ชาวเน็ตถ่ายภาพที่เห็นฉากทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนขึ้นรถบัส ตอนนั้นแฟนๆปิดล้อมรถบัสและตะโกนว่า ในความเป็นจริง เสียงเกี่ยวกับตะโกนไล่ออกของไคบินนั้น ล้นหลามบนอินเทอร์เน็ต เพราะหลายคนสูญเสียความมั่นใจในตัวไคบินโดยสิ้นเชิง เขาไม่เก่งนักเมื่อเป็นโค้ชทีมหญิงจีนเป็นครั้งแรก และตอนนี้ก็ยิ่งแย่มากขึ้นไปอีก ความสามารถของไคบินนั้นมีคุณภาพไม่เพียงพอต่อการเป็นหัวหน้าโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน แม้ว่าเขาจะมาเป็นหัวหน้าโค้ช แต่ผลงานในการนำทีมก็ย่ำแย่มาก จนทำให้แฟนๆจำนวนมากโกรธและเดือดดาล กับผลงานที่ตกต่ำ ทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนเป็นทีมที่ใครๆก็ชื่นชอบมาก เคยยืนอยู่จุดสูงสุดของโลก และยังได้รับเกียรติอย่างมากในขบวนแห่วันชาติ แต่ปัจจุบันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนได้กลายเป็นทีมอันดับสาม ทำให้ทุกคนรู้สึกเศร้าใจจริงๆ และไม่รู้ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนจะตกต่ำขนาดไหนในอนาคต แฟนวอลเลย์บอลหญิงจีนเรียกร้องให้สมาคมเปลี่ยนโค้ช เราหวังว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนจะสามารถเลือกหัวหน้าโค้ชที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกว่าโค้ชไคบินคนนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโคลัมเบีย ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที